สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆนะครับ กระบะสี่ประตูออโต้ดีเซลเทอร์โบปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สี่ประตูออโต้เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ Mitsubishi Triton นะครับ เครื่อง สองพันห้า ตัวเทอร์โบ ตัวท็อปสุดเลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รีบจับรีบจองรีบพิจารณานะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนนะครับ รถสวยซอกเดิมตะเข็บเดิมครับ นี่ครับ สองจุดห้า เทอร์โบนะครับ เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสี่ นะครับ จดปี สองพันสิบห้า นานๆจะได้เจอสภาพนี้ราคานี้นะครับ ผ่อน หกถึงเจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมเอกสารเตรียมตัวได้เลยครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับรถสวยๆสภาพแจ่มๆแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังหากระบะยกสูง ออโต้ เทอร์โบ ดีเซล นานๆจะมีมา มีมาสภาพงามๆแบบนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ เก็บงานมาทุกระบบ พร้อมขับใกล้ขับไกลขับได้สบายนะครับ คันนี้ออโต้ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส มีจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับ เต็มๆครับ เต็มตาเลยครับ สิบ นิ้วครับ จอ Android ลองชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ไมล์แท้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ใช้งานเนี่ยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ โดยรวมเรียกว่าแจ่มเลยครับ เป็นเกียร์ออโต้ดีเซลเทอร์โบขับสองนะครับ รถพร้อม ใครสนใจนะครับ รีบโทรเจรจารีบจับรีบจองพิจารณากับงบประมาณที่ท่านเตรียมไว้นะครับ รถสวยสภาพงามๆนะครับ Mitsubishi Triton เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยราคาด้วยสภาพ คันนี้ถือว่าแจ่มจริงๆนะครับ ใช้น้อยดูแลดี และที่สำคัญก็มีเทอร์โบด้วยครับ แรงแน่นอนดีเซลอีกต่างหากนะครับ ขับสองนะครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตาม ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน ชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เนียนมากๆนะครับ ภายในเนียนกริบกริบสภาพใหม่เอี่ยมครับ ใครที่สนใจนะครับ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยรถเดิม นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ชอบออโต้ ชอบกระบะสี่ประตู เป็นออโต้นี่จะหายากหน่อยนะครับ และก็ได้เทอร์โบด้วย โอ้โห แจ่มเลยนะครับ รถสภาพงามกริบเลยครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะสี่ประตูออโต้ยกสูงดีเซลเทอร์โบครับ